อิหยังอันนี้พี่น้อง เบอร์เกอร์ บ่อยากเบอร์เกอร์ <laughs> ห่อไว้คือเก่า กินแล้วเที่ยงพี่น้อง อู้ อันนี้น่าอร่อย อู้ มึงเนี่ย ต้องใส่ซอสบ่นี่พี่น้อง ซิมเบิ่ง อู้ แซ่บ ใส่ซอสอัน ซอสพริก อื้อหือ อันนี้แซ่บ มันมีซอสเป็นคือชีสป่ะพี่น้อง แซ่บไหมเอา มาแต่ซื้อของ อยู่อำเภอ อยู่ห้าง เดี๋ยวลูก เดี๋ยวจะกินละ ลูกเขาอยากนำ เอาให้ลูกเขาก่อน ฮะ กินหยังซื้อมาก็คือต้องแบ่งคุณลูก แบ่งเคิ่ง <laughs> กินหยังก็ต้องแบ่งเคิ่งพี่น้องเอ้ย คิดสิเลี้ยงน้องหมานี่ คิดดีๆ <laughs> ลูกเขาเนาะ ข่อยแพงลูกข่อย โอ้โห อร่อย ชื่นใจ ผมข่อยเขาบ่มักให้มันม่วงแฮงนะพี่น้อง เขามักให้ออกเทาๆ เขาเลยสระผมคู่มื้อ สระทุกวัน ให้มันซีดๆ คือผมหงอก แล้วมันสิได้กลมกลืนกับหงอกข่อย <laughs> แค่นี้แหละพี่น้อง แซ่บอยู่คือเก่า กินหลายมันสิอ้วน